Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อ้าวแล้วศิษย์อาวุโสจะกล่าวอะไรมั้ง ไม่มีอะไรกล่าว ขอให้อาจารย์สุพจน์ มีความสุขตลอดไปครับ สุขภาพดีอายุยืน เงินทองไหลมาเทมา ตลอดไปครับ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหา มี มาร่วมในงานมุทิตา เมืองไขวันเกิดในปีนี้ อายุก็ห้าสิบเอ็ดปี แล้วก็ขอขอบใจ ทุกๆคนที่เดินทางมานี่ มีเมตตา จิต มีความกตัญญู มีความเคารพ มีความจริงใจ ที่มาร่วม ในงานมุทิตาจิตในงานวันเกิดในวันนี้ ปกตินั้นก็เราก็จะเจอกันบ้างบ่อยบ้างบางทีก็นานๆครั้งหนึ่ง ปีนี้ก็มา ร่วมงานกันอีกวาระหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากบุญกุศลทั้งหลายที่ได้ทำมา ตั้งแต่ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดี บุญกุศลที่ได้ทำทานทำบุญวันนี้ ก็ขออำนวยอวยพระพรให้บรรดาลูกศิษย์หาทุกท่าน ที่เดินทางมาร่วมอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าในวันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขและความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ในเมื่อสิ่งนั้นไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม ขอให้เป็นผลสำเร็จเป็นผลสำเร็จเป็นผลสำเร็จ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้พระพุทธช่วยนำพระธรรมช่วยหนุน พระสงฆ์ช่วยค้ำจุนคุณบิดามารดาช่วยคุ้มครองปกปักรักษา ให้ท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ เกิดชาติหน้าฉันใด ความอดอยากยากจนเขาอย่าเป็นเกิดมีให้ท่านร่ำรวยเหมือนนาบิณฑกะเศรษฐีให้ผิวพรรณ ดีเหมือนนางวิสาขาให้มีปัญญาภาษาลิบุตรให้รู้พระสูตรอย่างพระอานนท์ไม่รู้ยากรู้จนอย่างพระศิวลีประสบแต่ความสุขและโชคดีทุกคนทุกคน